สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาดูหลังบ้านกันนะว่าช่องของป้าช่างเนี่ยป้าช่างทำสี่ช่องเนาะทำไมจะต้องทำสี่ช่องคือเอาสนุกอะทุกคนเนื่องจากว่าแต่ละช่องมันก็จะมันก็จะคอนเทนต์ไม่เหมือนกัน ก็เลยไม่ค่อยเอามารวมกันนะนะอย่างช่องนี้ก็จะเป็นช่องหลักแล้วก็ช่องส่วนตัวนะคะ ก็จะไม่เน้นดราม่านะก็จะเป็นเน้นของชีวิตประจำวันของเจ้าของช่องนั่นแหละ ช่องเนี้ยช่องเล็กค่ะผู้ติดตามแค่ สองพัน กว่าคนนะคะ ยอดดูหลักสิบเนี่ยมันได้รายได้ไม่ค่อยเยอะ ดังนั้นเนี่ยป้าช่างก็จะชอบใส่เพลงที่แบบติดลิขสิทธิ์พอดูหลังบ้านปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นการแจ้งเตือนนะทุกคนมันจะอยู่ตรงนี้นะค่ะคนส่วนใหญ่ถ้าเกิดไม่ได้ดูหลังบ้านก็ข้ามไปเถอะนะอาจจะอาจจะฟังดูแล้วตัวเองไม่ได้เกิดประโยชน์อะแต่สำหรับใครที่ดูหลังบ้านแล้วก็คิดว่าตัวเองติดลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยอลองดูบ้านป้าช่างว่ามันทำไมถึงนิ่งแล้วก็ไม่แก้ไขเพลงด้วยนะ เออเนื่องจากว่าอย่างเงี้ยค่ะพอเราเห็นการแจ้งเตือนมาปุ๊บเนี่ยเราเปิดดูค่ะมันก็จะบอกเลยนะว่ามันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเกี่ยวกับช่อง ค่ะบางอันเปิดมาปุ๊บมันแจ้งเตือนจริงแต่ว่ามันก็ได้รายได้นะแต่มันถูกแบ่งไปให้ให้กับเจ้าของเพลงไงเจ้าของเขาแต่ถ้าเพลงไหนที่มันอยากจะแก้อ่ะก็มาดูตรงนี้ก็เลือกอันแรกนะคะว่าจะให้ลบเพลงออกไหมจะใส่เพลงทับไหมอันที่สองส่วนอันที่สามก็คือให้ตัดวิดีโอช่วงที่มีเพลงที่ติดลิขสิทธิ์นั้นออกไป อ่ะของเราดันเปิดเพลงลิขสิทธิ์เต็มทั้งทั้งคลิปเลยดีจะไปตัดตรงไหนล่ะใช่ปะ เราก็เลยอ่ะก็เลือกเอาแล้วกันใครจะเลือกสามอันนี้ก็กด save นะขวามือขาวๆอ่ะแต่อันนี้ป้าช่างไม่เปลี่ยนนะคะคือเจตนาให้มันเป็นอย่างนี้แหละ ก็กดยกเลิกไปก็ปุ่ม cancel นะคะด้านซ้ายค่ะส่วนเพลงที่มันติดลิขสิทธิ์มันบอกชัดเจนนะคะว่ามันไม่เอฟเฟกต์กับช่องไม่เป็นไรไม่มีผลกระทบนั่นแปลว่า ช่องไม่มีปัญหานะแต่ถ้ามันแจ้งเตือนมาแล้วบอกเหตุผลอื่นตามมานะคะมันอาจจะเป็นเรื่องของคลิปไงที่ไม่ใช่เพลงอ่ะเออมันอาจจะไปทับซ้อนของคนอื่นหรือมันอาจจะก๊อปปี้มาอะไรต่างๆเหล่านี้ ค่ะมันก็มันก็อยู่จะจะบอกเราอยู่ในเหตุผลที่เขาแจ้งเตือนมานั่นแหละนี่คือว่าทำไมเราต้องเปิดหลังบ้านนะก่อนจะลบคลิปนั้นออกไปก่อนจะเข้าใจผิดหรืออะไรก็ตามแต่ให้อ่านก่อนนะเรื่องของเรื่องอย่างคลิปเนี้ยเพลงที่บ้านป้าช่างมันก็จะเป็นเพลงเนี้ยอ่ะใครเกิดทันก็จะรู้แหละว่าเพลงนี้ดังมากนะ One of Us ใช่ไหมอ่ะเอ่อคลิปเนี้ยมันเป็นเพลงที่ติดลิขสิทธิ์ค่ะเปิดมาปกติมันอาจจะมีสองเซนสามเซนนะเพราะว่ายอดดูนิดหน่อยใช่ไหม ปรากฏว่ามันไม่ได้เลยสักเซนเดียวเพราะว่าต่อให้มีรายได้มันก็จะถูกดึงไปที่เจ้าของเพลงเพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ของเขาแต่เผอิญเราชอบเพลงนี้ไงเราอยากใส่ปกติช่องบ้านป้าช่างมันก็ไม่ค่อยได้ตังค์แล้วอะเราก็ใส่เพลงเป็นไปเลยไม่เป็นไรเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าต่อให้ติดเพลงลิขสิทธิ์แต่ว่ามันไม่มีเอฟเฟกต์กับช่องแต่เวลาแต่ว่าเวลาคนดูเปิดมาดูเขาก็อาจจะชอบเพลงนี้ก็ได้เหมือนเราอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะดูคลิปเราจนจบสามนาทีสองนาทีสี่นาทีก็ว่าไปอันนี้ก็คืนกำไรให้กับคนดูนะเพื่อนเพื่อนๆนะคะ อ่ะเพลงนะที่พูดถึงว่ามันติดลิขสิทธิ์มันคือเพลงอะไรอ่ะท่านเพื่อนเกิดทันก็คืออันนี้แหละ ลองดูเนาะ ดูซิว่าป้าช่างร้องเพลงเพราะไหม ที่มันมีท่อนฮุกประมาณนี้นะคะ What if God just one of us just a slob like one of us just a stranger on the bus trying to make his way home ค่ะก็ลองดูนะคะ เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆว่าสำหรับคนที่คิดว่า เออเราจะใส่เพลงที่ติดลิขสิทธิ์ในคลิปดี หรือจะไม่ใส่ดี บางคนเนี่ยอยากจะใส่ เพราะว่าก็ไม่ได้worry กับเรื่องรายได้อยู่แล้ว แต่ว่า กลัวว่าช่องจะโดนปิดอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอให้ทราบนะคะว่าการใส่เพลงที่ติดลิขสิทธิ์ ช่องไม่ได้โดนปิดนะ มันจะไปติดเรื่องคลิปมากกว่า ถ้าเกิดว่าเราไปก๊อปปี้คลิปมานะคะก๊อปปี้เพลงไม่เป็นไร เพราะว่ามันจะถูกแบ่งรายได้ แต่ว่ายังไงซะก็ดูการแจ้งเตือนหลังบ้าน อันนี้สำคัญมากๆค่ะทุกคน